Robux หมดร้านนี้เลย SaladBux บริการกดผลปีศาจและ game pass rate สิบและบริการเติม Robux rate ห้าสนใจลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอ่าสำหรับวันนี้เราอยู่กันในเกม Star Simulator อี พี ที่สองนะครับก็จะพาทุกคนนะครับมาดูกันว่าดาวเคราะห์ของ Never Nun เนี่ยที่ Never Nun หลงเข้ามาในดาวเคราะห์อันนี้เนี่ยเราไปถึงไหนแล้วนะครับเราเปิด map ไปถึงไหนแล้วนะทุกคนอ่าซึ่งผมทำขวานเลเวลหกมานะครับตัดไม้ทีเดียวขาดเลยแล้วก็ผมเปิด map ไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะว่าในดาวเคราะห์แห่งนี้นะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างนะทุกคนสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะพาทัวร์นะครับสิ่งที่ผมได้เอ่อเปิด map ไปนะทุกคนว่ามีอะไรบ้างนะสิ่งที่ผมได้ขยายไปเนี่ยต้นไม้เนี่ยมีเยอะขึ้นเยอะแล้วนะครับในดาวของเรานะทุกคนแล้วก็มีแร่แปลกๆมาเยอะเลยนะครับนี่ทุกคนอ่าในส่วนตรงนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่ใหม่นะครับอันนี้ผมก็ได้เปิดใหม่นะครับก็เดี๋ยวพาทุกคนไปดูเลยนะแร่ม่วงอันนี้นะครับก็แร่ม่วงอันนี้เนี่ยต้องใช้เยอะเหมือนกันนะในการเปิด map นะทุกคนแนะนำให้เก็บไว้เยอะๆเลยนะครับพวกไม้แล้วก็แร่ม่วงนะครับอ่าเกมนี้เนี่ยส่วนมากจะเน้นฟาร์มนะครับฟาร์มเหมืองนะทุกคนขุดเหมืองนะครับหาต้นไม้หาไม้อะไรเนี่ยเพื่อไปเปิด map นะครับเพื่อไปสร้างพื้นที่นะครับเราจะได้มีพื้นที่ได้ไกลขึ้นอ่าในส่วนนี้เนี่ยผมได้มาเจอเพชรม่วงตรงนี้นะครับทุกคนก็เก็บเอาไว้ก็ดีนะครับเอาไว้เปิด map ได้เหมือนกันนะครับอันนี้เก็บไว้เยอะดีเลยนะอ่าแล้วก็ผมก็มาเปิดมาเจอตรงนี้ทุกคนมันก็จะมีสะพานข้ามด้วยนะครับอ่านี่ตรงนี้นะครับผมได้เปิดแล้วก็มีสะพานข้ามด้วยแล้วก็นี่ทุกคนมีสวนแล้วนะครับอ่าในดาวของเราเนี่ยมีต้นไม้อันนี้น่าจะเป็นต้นบลูเบอร์รี่นะครับแล้วก็ต้นเห็ดนะครับอ่าต้นเห็ดเนี่ยเราเฉาะทีเดียวนะครับขาดเลยทุกคนตรงนี้เนี่ยผมชอบมากเลยนะครับผมเปิดมาถึงตรงนี้เนี่ยผมชอบเลยนะเพราะว่ามันเป็นสวนที่สวยงามมากแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมเปิดไปถึงตรงไหนนะครับตรงนี้นะทุกคนเป็นหิมะนะครับแล้วก็มีแร่อะไรพิเศษด้วยนะเป็นแร่ที่แบบว่าสีเขียวนะครับเพิ่งได้มาใหม่ล่าสุดเลยอันนี้ซึ่งผมต้องเก็บเอามาเยอะๆนะครับเอาไว้อัพอาวุธได้นะครับเอาไว้อัพพวก pickaxe แล้วก็ขวานได้นะทุกคนอ่ะตอนนี้เนี่ยในการเปิด map ต่อไปนะครับในการสร้างพื้นที่เนี่ยเราต้องใช้แร่สีม่วงแล้วก็ไม้นะครับซึ่งผมก็ไปเก็บมาแล้วนะครับ สองพัน กว่านะครับไม่แน่ใจว่าจะใช้เยอะกว่านี้หรือเปล่านะแต่เก็บมา สองพัน นี้น่าจะเยอะอยู่เลยครับอ่าแล้วก็เรามาฟาร์มแถวนี้ได้แล้วก็เก็บแร่เขียวไว้เยอะก็ดีนะครับมันต้องใช้เยอะเลยอ่ะเพราะมันเป็นแร่ใหม่นี่ครับพวกแร่ใหม่ๆเนี่ยเราเก็บไว้เยอะเนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยมีทั้งแร่ม่วงแร่เขียวเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวเราผมพามาดูตรงนี้แล้วกันนะทุกคนที่ผมเปิดมานะครับตรงนี้เนี่ยที่เราบอกว่าเราอยากจะขึ้นไปได้นะครับทุกคนเราขึ้นไปได้แล้วนะครับแต่ว่ายังทำอะไรไม่ได้ทุกคน ตรงนี้เนี่ยขึ้นไปได้นะ เอาเออเออเอาโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนอะไรดีดกลับมาเนี่ยโอเคเราตกไม่เป็นไรทุกคนตอนแรกผมนึกว่าตกโลกแล้วเราจะจมนะครับไม่ไม่จม เอาละทุกคนเดี๋ยวเราพาขึ้นกันเลยดีกว่าเราขึ้นไปแล้วมันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะครับดูเหมือนว่าเราน่าจะเลเวลไม่ถึงนะครับตรงนี้เนี่ยเรายังไปต่อไม่ได้ตรงนี้นะฮะขึ้นมาก็ทำอะไรไม่ได้เลยสำหรับตรงนี้เนี่ยมันเป็นแร่แปลกๆด้วยทุกคนมันต้องมีแบบว่าแร่สีแดงนะครับแล้วก็เป็นบล็อกเขียวๆเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ยังหาไม่ได้เลยนะครับเราหาได้แค่เพชรเขียวนะครับเราต้องหาวิธีหาพวกแร่พวกนั้นมาอีกนะครับเราจะได้เปิด map ในส่วนนี้ได้โอเค ในระหว่างนี้ผมก็ฟาร์มไปเรื่อยนะครับ ส่วนมากจะเน้นฟาร์มเอ่อเพชรเขียวซะมากกว่านะเพราะว่า เออผมจะเอาไปอัพพวก pickaxe นะครับแล้วก็ขวานนะครับเราจะได้ขุดอะไรได้เร็วขึ้นแล้วก็จะได้เยอะขึ้นนะครับเอาแหละตอนนี้เนี่ยผมขอขยาย map เพิ่มแล้วกันนะทุกคนตอนนี้ map เราไกลขึ้นมากๆแล้วนะครับเรายิ่งขยายเรายิ่งมีแร่เยอะนะครับ ใส่ไม้ตรงนี้ไปเป็นต้นเออเป็นต้นอะไรไม่รู้นะครับต้นไม้เอาละ ขยายต่อนะครับอ่าอุ้ยตรงนี้มีมีแร่ม่วงนะครับเกิดตรงนี้แล้วก็ แร่เขียวกับแร่ม่วงเกิดกันสามอันเลยเหรอ โอเคขยายเพิ่มไปนะครับ ขยายก็จุยกระจายเพราะว่าเราฟาร์มมาเพื่อขยาย เอาแหละอุ้ยทุกคนเราใกล้เข้าถึงปล่องภูเขาไฟข้างหน้า โอ้โหมีสมบัติตรงนี้สองอัน เอาละฟาดทีได้ได้เงินนะครับเงินก็เก็บไว้ก็ดีนะเก็บไว้อัปเกรดอาวุธได้นะครับ เอาละต้นไม้เยอะก็ตัดสักหน่อยตรงนี้ แล้วก็ขอฟาร์มแร่ม่วงสักหน่อยนะครับเพราะว่ามันต้องเอาไว้เปิดแผนที่นะครับเปิดพื้นที่นะครับ เอาละมาเปิดต่อนะครับไม้น่าจะพอนะ ตรงนี้ได้แร่อีกแล้วสุดยอดเลย อ่าเราก็เก็บแร่เขียวต่อนะครับ ว้าว อ่าทุกคนในดาวของเราเนี่ยเราเริ่มมาไกลแล้วนะครับนี่นะใกล้ๆปล่องภูเขาไฟแล้ว โอ้โหสุดยอดเลย ตอนนี้ขอหาแร่แร่เขียวเพิ่มนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไป เอ่ออัปเกรดนะครับอัปเกรด pickaxe แล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย pickaxe เราใช้เยอะนะครับ เราต้องหาแร่เยอะนะครับผมก็เลยจะเน้นไปทาง pickaxe ก่อนแล้วกัน แล้วก็เราไปหาแร่เขียวให้พอก่อนแล้วกันนะครับ เป็นเพชรเขียวนะครับอ่ะตรงนี้ตรงนี้มีเพชรเขียว ตีเลย โชะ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 แอบตัดไปให้หมดนะครับต้นมนต้นไม้ต้องใช้ ใช้ทุกอย่างเลยตอนนี้นะครับแร่ม่วงอันนี้ก็ต้องใช้เพราะว่ามันเอาไว้เปิดทางนะครับ เอาไว้สร้างแผนที่ต่อไปนะครับ เอาละเราจะเจออะไรบ้างในดาวเคราะห์แห่งนี้นะครับก็ไม่รู้นะทุกคน ซึ่ง ดาวนี้นะครับมีไดโนเสาร์ที่อยู่รอดเพียงคนเดียวนะครับแล้วก็เป็นไดโนเสาร์ที่สร้างดาวนี้ขึ้นมานะครับเออ สร้างขึ้นมาเองเลยนะครับสุดยอดเลย ตอนนี้ก็บ้าฟาร์มแร่มากๆนะครับฟาร์มแบบบ้าคลั่งเพื่อที่จะ เปิดแผนที่โอ้โห ให้ตาย ดาวนี้มีอะไรให้ศึกษาเยอะเลย แต่ก่อนอื่นเนี่ย เราต้องฟาร์มแร่เพื่อที่จะ เปิดทางนะครับไปต่อ เอาแหละกลายเป็นนักขุดแร่ซะแล้วในวันนั้น นะครับไดโนเสาร์นะครับยากลำบากจริงอ่ะเล่นเกมนี้ต้องอดทนนะครับในการฟาร์มนะทุกคนคล้ายๆว่าลงเหมืองเลยนะครับลงเหมืองเลยนะตอนนี้แหละเราอยู่เหมือง เออตรงนี้นี่มีขายที่ขายเพชรด้วยนะแต่ว่าเพชรเราไม่ขายนะครับเราเก็บไว้ทำอย่างอื่นได้ดีกว่านะครับเงินเนี่ยเราค่อยไปฟาร์มกล่องเงินก็ได้ เอาล่ะตอนนี้เนี่ยเราน่าจะขยายพื้นที่ได้อีกแล้วนะครับ ต้นไม้พอยัง หนึ่งพัน น่าจะพอ โอเค ใกล้ไปถึงปล่องภูเขาไฟแล้วอะสุดยอดเลย เฮ้ยตรงนี้หน่อยแล้วกันขยายได้ละ ได้แต่ไม้ว่ะทุกคนแถวนี้ตอนนี้เราเน้นแร่กับไม้นะครับ อ่ะแล้วก็มาขุดตังแถวนี้สักหน่อย แล้วก็ขุดไม้แล้วก็แร่พออย่างเนี้ยแร่พอแล้วนะครับขาดไม้ใช่ไหม อ่ะไม้เกิดมาเพียบเลยบอกขาดไม้นะครับปลูกมาเต็มเลย พอปลูกเสร็จแล้วเราก็ตัดแถวนี้ได้แล้วก็ไม้มาใส่ได้เลยนะครับแล้วก็ขยายพื้นที่ไปได้ต่อนะครับสุดยอดอ่า ต่อไปโอ้โหเพชร ต้องใช้เพชรห้าสิบอันเหรอเพชรนี่ผมว่าจะเอาไปอัปเกรดอาวุธอะเดี๋ยวผมขอไปอัปเกรดอาวุธก่อนแล้วกันนะค่อยมาขยายแผนที่ต่อนะครับเดี๋ยวผมไปอัปเกรดเอ่อ pickaxe ก่อนนะครับในระหว่างนี้เราก็เยี่ยมชมนะครับความสวยงามของ map นี้นะครับ ซึ่งผมชอบโซนนี้มากเลยนะครับโซนที่มีต้นไม้นะครับต้นเห็ดนะครับแล้วก็ต้นบลูเบอร์รี่นะครับตัดออกมาเราจะได้ไม้นะครับอ่าเราไปทางนี้นะครับทางลัดเรามีทางลัดแล้ว เอาจริงเราเดินลัดไปได้เลยนะครับเราไม่ตก map <laughs> โอเคผมจะมาอัปเกรดเอ่อนี่นะครับ pickaxe ตรงนี้ซึ่งมันต้องใช้ diamond หนึ่งร้อยห้าสิบโอเคได้แล้ว อัปเกรดเลยแล้วกันต่อไปเป็นสีดำอ่ะต้องใช้อะไร ไอ้บล็อกเขียวๆนี่มันเอามาจากไหนไม่รู้นะครับต้องไปหาก่อนอ่าตอนนี้นี่เราอัปเกรดเลเวลเจ็ดแล้วเราทุบอะไรได้แรงขึ้นแล้วนะครับพวกแร่เนี่ยเอาล่ะเราอัปเกรดมาแล้วนะทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็จะไปทุบแร่เขียวดูนะครับว่าเราทุบได้แรงขึ้นจริงไหมนะครับอัปเกรดมาแล้วอ่ะทุบได้ทีละหนึ่งเหมือนเดิมแต่ถ้าแร่อื่นก็จะทุบได้ทีละเจ็ดนะครับแต่แร่เขียวทำไมทุบได้ทีละหนึ่งล่ะหายากเลยนะแร่เขียวเนี่ยหาได้ทีละหนึ่งนะครับ แร่เขียวนี่น่าจะหานานน่าดูเลยทุกคนนะครับแต่แร่อื่นเนี่ย เราทุบไปเนี่ยเราจะได้ทีละเจ็ดเลยนะครับเพราะว่า pickaxe เราเลเวลเจ็ดนะทุกคน โอเค ในระหว่างนี้เราต้องหาแร่เขียวนะครับเพราะว่าเราจะเอามาเปิดทางตรงนี้นะครับนี่ ก็ใส่ไปก่อนเลยครับแล้วก็ไปหามาเพิ่มอุ้ยทุกคน มันขึ้นไปเจ้าบล็อกเขียวๆอันนี้แล้วนะครับแสดงว่าข้างหน้าเนี่ยที่เราจะเปิดเนี่ยอาจจะไว้ทำบล็อกเขียวก็ได้นะทุกคนอ่าเราจะได้ไปต่อได้นะครับเอาล่ะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใช่บล็อกเขียวหรือเปล่านะตรงนี้นะห้าสิบอันน่าจะได้แล้วโอเค เอ้าเฮ้ยต้องไปต่ออีกเหรอมีลาวานี่หว่าทุกคน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาไม้ไปต่อกับลาวาเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวละลายหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม้เดี๋ยวอยู่ใกล้ลาวาไปแล้วเอาล่ะตรงนี้เนี่ยต้องใช้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าไม่พออ่ะทุกคนนะครับเพชรเขียวใช้เยอะเกินซึ่งเพชรเขียวมันหายากเว้ยทุกคนมันตีได้ทีละหนึ่งอ่ะมันก็เลยหายากมากๆเลยนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าเราจะไปต่อได้เนี่ยเราต้องมีแร่เขียวนะครับไม้เนี่ยเรามีแล้วนะครับแล้วก็แร่ม่วงเนี่ยเรามีแล้วนะครับแร่เขียวที่ต้องการต่อไปเนี่ยต้องการหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เออ ไม่พอหรอกนะก็ในโลกของเราเนี่ยผมได้ขยายไปประมาณนี้แล้วนะครับสำหรับดาวเคราะห์ของ Never Nun ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยตอนนี้เนี่ยสวยงามมากๆเลยนะครับมีทั้งหิมะมีทั้งภูเขาไฟนะครับแล้วก็มีสวนต้นไม้นะครับบลูเบอร์รี่แล้วก็เอ่อจะเป็นต้นเห็ดนะครับอ่าเป็นต้นเห็ดสีแดงเนี่ยสวยงามอ่าทุกคนก็มีประมาณนี้นะครับ อี พี ที่สองนะครับเอาล่ะทุกคนก็ขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะครับจากลากันเพียงเท่านี้นะครับไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย